ลูกชายหนีไปบวชเต้าเรา
มาพี่น้อง กินข้าวนำกันบาด ข้าวเที่ยง นี่เดี๋ยวพญนวล
เสียงตาเหลียก
ฮะ
เสียงตาเหลียก
เที่ยงตาเหลียก เที่ยงสายเที่ยงสายสายง่ายบายบาย
แดดก็ฮ้อน
นอนตากแดดครับผมว่า
ลงกุ้ง
ฝนสิตกแห้ง
ตกแห้ง
มันเป็นน้ำผมเนี่ยน้ำผมอีเดียว
ตกอยู่แห้งอยู่
ไก่ตากปีก ผู้เฒ่าว่าสังเกตมันยกไก่ตากปีกฝนสิตก
ตากลงไป ตกมันก็ตกมันตกอยู่
เดี๋ยวนี้ตากลงไป
ตกอยู่มันบ่ตกถึงเข้าอ่ะ บ่ตกถึงเข้าแห้งหรอก
มันตกแห้ง
ไปตกบนเด้อหนองว่าตายเด้อบาดบ่อนกูพ่อล่ะ
ลาบหมูก็บ่มีผู้กินเลยเหมือนกัน
เลือกเองจ้ะ มันก็หาเห็ดสรรหาแนวกินเนาะ จักสิเฮ็ดหยังสิแต่ละมื้อสั้น
ยาน้องมือเจ้ากับนั่นอยู่เด้อ
มันไม่ซื้อเขากินมันสิไหวอยู่
ลูกก็ยัวๆว่าติ
มือเจ้าก็ตัดหงาไปก็หัน
มามื้อแลงอะมันกิน
ยาน้อง เราบ่บางเลย
ของอ่ะ
แต่ยังไงเรารอบฝนอยู่
แล้วว่าสองสามมื้อก่อน ตอนนี้ว่าสิสูบให้ สูบให้เราก่อน
กูบ่ถ่ายแล้วลาฟ้าลาฝนเขาบ่แตกกอ
แล้วสั่นก็มาสูบให้ยายบนก่อน
เขาบ่มัน
เขาบ่ตัดอีหลีแหละเอาไว้
เขาบ่มันพ่อง
ได้น้ำก่อนใช่ไหมสวดก่อน ได้น้ำที่หลัง
มันบ่ผู้ใดก็ได้น้ำก้อนงามเห็นบ่ทุ่มเขาไม่เย็นน่ะเย็นให้บ่เหลือไปเป็นคู่ของหนึ่งเลย
โอ้อันนั้นได้ตั้งแต่พวกข่อยไปเก็บเห็ดพุ่น
เพิ่นได้ก้อน ยังมา
นอกซาน พวกข่อยไปเก็บเห็ดเขาเขาเจ้า สวดจงกวงอยู่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเขาเพิ่นสวดอ่ะ
ได้ก้อนมันก็งามก้อน
จังว่าเอาเพิ่นก็ มีน้ำก็เลยว่า ผู้ใดใส่ก้อนก็งามก้อนหรอวะ
คล้องเพิ่นมันเลิกก็มีน้ำจอกแก้เข้าไปแล้วมันได้ไหล มันว่ามีผู้ใดเนาะเจ้าเดียวอยู่หั่นเนาะ น่าอะไร
อีข้องไม่เจ้าเดียวพี่น้องเจ้าเดียว
เขาบอกน้นได้ไปฟังนั่น
ให้หมดแล้วเขารถไถถอย เขาไปหอดหน้าพุ่นเลิกๆพุ่น
เขาบ่เดือดร้อนแล้วจ้ะ
เบิดแล้ว
เยเบาบ่เอาติเยเบา มือเขาพอแล้ว
บ่พอแล้วเขาก็รอคือกัน
เห็นเขาเหม่งมา
ผมไม่ง่าย
เขาเหม่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วจ้ะ
ตรงนั้น เราการขันบ้านอย่างนี้ก็ถึง เอาเครื่องรถลงว่ามือเธอละเอาเครื่องรถไถ
เอารถไถ
ก็เห็นหงหนองมืด
นี่ไง